สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมก็มีเหรียญหายากมาแนะนำอีกแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่เหรียญแรกเลยนะครับผมเหรียญนี้จะเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ด้านนี้จะเขียนว่าห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับผม ด้านล่างจะเขียนว่าพระชนมายุห้าสิบพรรษานะครับ ความพิเศษของเหรียญนี้นะครับก็คือเหรียญมีเนื้อนูนออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ก็จะเป็นทั้งสองด้านเลยนะครับ ด้านนี้ด้วยนะครับผมก็จะมีเนื้อนูนออกมานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้านะครับผม ขอบก็จะเป็นขอบเฟืองนะครับ ตรงนี้ก็จะเทียบกับเหรียญห้านะครับผม จะเป็นเหรียญห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ซึ่งเหรียญห้าที่เนื้อนูนออกมานะครับก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญห้าปัจจุบันนะครับผม อ่านี่นะครับ ทีนี้มาดูน้ำหนักกันนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อ่าน้ำหนักก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง กรัมนะครับ อ่ามาดูครั้งที่สองนะครับผม ครั้งที่สองก็ สิบสองจุดหนึ่ง กรัมนะครับ เหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญห้าบาทนะครับผมซึ่งจะเป็นเหรียญห้าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญ error นะครับผมเพราะว่าทั้งสองด้านของเขานะครับรายละเอียดหายไปนะครับผม อ่านี่นะครับ อ่าแล้วก็ขอบก็จะเป็นแบบกลมนะครับ ทีนี้มาดูน้ำหนักนะครับผมว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับผมครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สอง ห้าจุดเจ็ด นะครับผม มาดูเหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ความพิเศษของเหรียญนี้ก็คือมีด้านหนึ่งหายไปนะครับผม ซึ่งนี่ก็คือเหรียญ error นะครับผม ขอบของเหรียญนี้จะเป็นขอบเฟืองนะครับ มาดูน้ำหนักนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้อยู่ที่ สองจุดเก้า กรัมนะครับ อ่าชั่งอีกครั้งก็ สองจุดเก้า กรัมนะครับผม อ่าทีนี้มาเปรียบเทียบกับเหรียญบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ อ่ามาดูน้ำหนักนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผม น้ำหนักของเหรียญบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับอยู่ที่สามกรัมนะครับผม อ่าครั้งที่สองนะครับมาดูกันนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ สามกรัมเหมือนกันนะครับผม ต่อมาจะเป็นเหรียญต่างประเทศนะครับ ซึ่งเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งเซนปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับผม เหรียญนี้จะเป็นขอบเรียบนะครับ ความพิเศษของเหรียญนี้ก็คือ mint mark ผิดปกตินะครับผม ทุกท่านลองสังเกตตรงตัว D นะครับผมก็คือ mint mark นะครับ โดยปกติตัว D จะไม่มีขอบนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ตัว D จะมีขอบรอบๆนะครับผม ซึ่งนี่ก็คือเหรียญ error นั่นเองนะครับ มาดูน้ำหนักของเหรียญนะครับผมว่าเท่าไหร่นะครับ ชั่งครั้งแรกอยู่ที่ สองจุดห้า กรัมนะครับ ชั่งครั้งที่สองอยู่ที่ สองจุดห้า กรัมเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญ อาร์ เอฟ นะครับ ซึ่งเหรียญที่ผมถืออยู่นะครับ จะเป็นเหรียญ อาร์ เอฟ แบบเจาะรูนะครับผม เหรียญนี้เจาะรูเพื่อไปทำเครื่องประดับนะครับผม เพื่อนๆดูดีเทลรอบๆของเหรียญก่อนนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ ขอบของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าถือว่าสวยมากนะครับผม แล้วก็ทำค่อนข้างยากนะครับ ทีนี้มาดูเหรียญ อาร์ เอฟ ปกติบ้างนะครับผม อ่าเหรียญ อาร์ เอฟ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบปกติ อ่าเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ นี่นะครับผม เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ว่าปีต่างกันนะครับ เหรียญที่ถูกเจาะนะครับ ก็จะเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผม แต่ว่าเหรียญที่ยังไม่ได้เจาะจะเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ถ้าท่านซื้อเหรียญนี้ท่านก็จะได้รับทั้งแบบเจาะแล้วก็ไม่เจาะไปเลยนะครับผม ถ้าสนใจเหรียญไหนในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ต่อมามาดูน้ำหนักนะครับผมว่าน้ำหนักเหรียญมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ มาเริ่มกันที่เหรียญที่ยังไม่ได้เจาะนะครับผม เหรียญที่ยังไม่ได้เจาะอยู่ที่ หกจุดหก กรัมนะครับ ครั้งที่สอง หกจุดห้า นะครับ น้ำหนักก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับผม นิดนึงนะครับ ครั้งที่สาม หกจุดหก กรัมนะครับผม มาดูเหรียญที่เจาะแล้วบ้างนะครับ เหรียญที่เจาะแล้วอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กรัมนะครับ อ่าครั้งที่สองนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กรัมเหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเหรียญหายากคลิปที่สามนะครับผม ท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของเหรียญได้เลยนะครับผม อ่าหรือว่าท่านจะเข้าไปที่เว็บไซต์ sasomsub ดอท คอม ก็ได้นะครับ ในเว็บไซต์ก็จะมีของสะสมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบนะครับผม หรือว่าสแตมป์นะครับ แล้วก็ของหายากอื่นๆนะครับผม อ่าท่านก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ อ่าสำหรับท่านที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ หรือว่า อ่าอยากเห็นเหรียญแปลกๆนะครับ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผม อ่าผมก็จะมาแนะนำเหรียญแปลกๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ